สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้แบตรถเราก็ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เลยนะท่าน นี่ หมดเกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เหลือแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ เราต้องไปให้ถึงบ้านป้านงเหลืออีกประมาณสักนิดนึงทุกท่าน แบตเราหมดเกลี้ยงเลยทุกท่านเลย เมื่อกี้ลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หายไปเลยเมื่อกี้นี้ อ่ะ เหลืออีกนิดเดียวจะถึงบ้านป้านง แบบอึดใจเดียวทุกท่านเนอะ <laughs> เออ มัน มัน มันไม่ค่อยอยากจะถึง เพราะว่าเราไปเอาของที่บ้านพ่อนิดนะท่าน เออ เอาอึดใจเดียวพี่น้องเอ้ย มันจะถึงไหม ว่าถึงอยู่นะ นี่ มาถึงแล้วทุกท่าน ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว
แล้วเราลงก่อน
เรามาถึงแล้วถือ เรามาถึงแล้วทุกท่าน มา พนงไปไหน ไอ้เหยิน เหยิน เหยิน หมาอะไรชื่อเหยิน มันหนักเพราะว่าของเราเยอะด้วยแหละ มันอาจ มันอาจจะทำงานหนักเกิน หลบนะหมา เหยียบหมาเด้อ้าว อ้าว สวัสดีครับ โอ้ ป้านงมาแล้ว โอ้ เป็นไง
สบายจ้ะคือที่ฝนตกด้วยนะ
เออ เมื่อคืน
เออเม็ดเม็ดลง
อืม อยู่โน่นก็เหมือนกัน อืม เรามาถึงแล้วสิ่งแรกที่ผมจะทำนะท่านก็คือ เอามีดเอาพร้ามาสับต้นมะม่วงก่อน
อันจ้ะไม่คม
บ่เพิ่นเอาเพิ่นมาอยู่เฮือน
เออเดี๋ยวเขาเด้อนี่
ผมเอามาจากบ้านอยู่ ของป้านงมันไม่ได้เรื่อง
ต้มอะไรนะน้องต้มน้ำเหรอ
แค่สองสามครั้ง
นี่ทุกท่าน
เออนั่นแหละเอาออกหมดเลย ก็ดูนี่ก็ออก ต้นเล็กก็ออกได้นั่นเนาะเนาะต้นนั้นนะ เออ
อืม
เออคือหน่อย ของป้าเลยนั่น โอ้ตัวอย่าง ไม่คง มันหนา เปลี่ยนใหม่นะคะ
อืม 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 แทงหน้าแทงตาเวลาเดินทุกท่านเลย อืม เก็บเก็บกดแต่แต่เมื่อวานแล้ว เอา บาทนี่ อืม หลบใช่ไหม
น้องนี่มาลากอันนี้ดีนะนี่หันมาลากคนตักให้เราเด็ก
อืม
นี่ลากดี มาแล้ว ค่ะ เอ๊ะจะเอาเพื่อนคนมาซอยเวียก
โอ้โหมาแล้ว
มันบ่มีน้ำตอนนี้นะ
อันนี้ก็ออกได้นะจ๊ะเนาะออกดีกว่าเนาะ
หืม อะไรนะตัวบักมี่
เนาะ ด้วยเนาะ
อืม
เอาลบเนาะ
อ่าเอาในทำพื้นนี่
ขอบคุณมากค่ะ
แทงหน้าแทงตาอยู่ อืม เอา เออโล่งแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ย่างก็ ชนหน้าชนตาอยู่ ผมก็ เก็บกดพี่น้องเอ้ย อืม เอา ตัด มันแทงหน้าแทงตาเวลาเดินทุกท่านเอ้ย เห็นเพิ่นเตรียมจักรยานอยู่ด้วยนะ อ่ะเรียบร้อย เออ เอาบัดนี้เก็บทิม เออ
เออเหรอ
โล่งแน่
ไอ้แพนทันเดอร์กาแฟคุณจะกินให้มันหอมดีกว่า
อืมตัดออกพี่น้องเอ้ย กิ่งมงกิ่งไม้มันแทงหน้าแทงตาเวลาเดิน จิ้มตาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ ก็เลย เก็บกดขนาดเลยมื้อนี้กะยาเด้อว่าอย่าให้ฮอดมื้อนี้ ข้อยสิเอา อีโต้ข่อยมาจากบ้าน
ทนายโรคจิตเด้อคุณจะบอกให้คนปลูกเนี่ยตัดทิ้งจนหมด
เออ คนนี้ก็คือการเดี๋ยวปีหน้าว่าแม่นต้นกฐินเอาโยไอ้เงี้ยอยู่ ไปยึดเครื่องตัดหญ้าได้ค่อยว่าละเด้ เรามีพันธสัญญานะท่านถ้าเกิดปีหน้าไปเยี่ยมนี่มีแต่พักหญ้าขึ้นเต็มเฮือนนี่
อันนั้นขึ้นบ่
ยึดเครื่องตัดหญ้า เออ
เขาสิยึดเครื่องตัดยาอันนี้ขึ้นบ่ เพราะว่าเขาสิไปหาเฮ็ดอยู่แล้วเจ้าเซ็ตโลกคอยไปหาคุณมือสิเอิญเจ้าตีสี่จะลองเบิ่ง
ต้องมาเรื่อยๆ
อ่ะ
คือพวกไอ้แทนนั่นเลยตีสาม
ที่ต้องไม่ใช่ว่าหา
โอเค
พวกไอ้แทนตีสามพวกไอ้นี่
อ่ะทีมงานเรามาถึงแล้วนะท่านเตรียมตัวลุยงาน